ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ในภูมิภาคการปกครองในกลุ่มภาคตะวันออกของประเทศไทย ประกอบด้วย 9 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองสระแก้ว อำเภอคลองหาด อำเภอโคกสูง อำเภอตาพระยา อำเภอวังน้ำเย็น อำเภอวังสมบูรณ์ อำเภออรัญประเทศ และอำเภอวัฒนานคร ในแต่ละอำเภอประกอบด้วยหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตอันแตกต่างกัน หรือมีความคล้ายคลึงกัน เพราะในกลุ่มภาคกลางตอนล่างที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศกัมพูชา มีผู้คนที่อาศัยอยู่หลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ตลอดจนวัฒนธรรม และรูปแบบที่เป็นตัวบ่งชี้ทางวัฒนธรรม มีความเหมือนกัน ทั้งภาษาพูด ศิลปะ ประเพณี และการใช้ชีวิตด้วยวัฒนธรรม จึงมีความเหมือนแตกต่างกันในช่วงรุ่นลูกและหลานที่มีอิทธิพลจากภายนอกได้เข้ามาสู่ชุมชน อัตลักษณ์ของความหลากหลายนี้ จึงทำให้เอกลักษณ์ของจังหวัดสระแก้วมีความน่าสนใจ สิ่งเหล่านี้เป็นการผสมผสานที่ปรากฏส่งผ่านสิ่งของใช้ต่างๆ การรู้จักตัวตน รู้จักตนเอง ใช้ภูมิปัญญาเป็นเครื่องต่อรองกระแสโลกาภิวัตน์ ส่งผลให้จังหวัดสระแก้วมีชุมชนที่ดำรงอยู่ด้วยวิธีการสวนกระแส โดยการเดินตามภูมิปัญญาบรรพชน สร้างให้คนสระแก้วได้รู้และภูมิใจในคุณค่าของความเป็นไทย เป็นสำนึกส่วนหนึ่งที่ผ้าทอมือสร้างรอยยิ้ม ความเจริญงอกงามในใจ เห็นการแสดงน้ำใจต่อผู้มาเยือน ความอบอุ่นในครอบครัว และบทบาทหน้าที่ของผู้หญิงที่สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว และทำหน้าที่ของผู้ที่มีกำลังในการทำมาหากิน ไม่เป็นผู้ที่สังคมต้องแบกภาระ บ้านพรสวรรค์ ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นชาวอีสาน ได้ย้ายภูมิลำเนาจากจังหวัดนครราชสีมา ขอนแก่น อุดรธานี และจังหวัดบุรีรัมย์ และได้นำความรู้และภูมิปัญญาดั้งเดิมของกลุ่มชนติดตัวมาด้วย นั่นก็คือ กรรมวิธีการทอผ้าขาวม้า มีความโดดเด่นเฉพาะตัว มีการสร้างความแตกต่างจากท้องถิ่นอื่นๆ ลวดลายเป็นลายสก๊อต ทั้งลายใหญ่ ลายเล็ก ลายคู่ ลายเดี่ยว คุณลักษณะของผ้าทอจากชุมชนนี้ก็คือการนำไปใช้แล้วสีไม่ตก สีสันสดใส เนื้อผ้ามีความแน่น สม่ำเสมอ พัฒนาจากกี่ทอผ้าธรรมดาเป็นกี่กระตุก เป็นเทคนิคการทอผ้าให้เนื้อผ้าแน่นมากยิ่งขึ้น และมีแนวคิดพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอเขาฉกรรจ์ และขยายผลไปยังอำเภอข้างเคียง ด้วยการดัดแปลงผ้าขาวม้าในรูปแบบต่างๆ ให้เป็นกระเป๋า ชุดเสื้อผ้าสำเร็จรูป ของฝาก ของที่ระลึก ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์มีมูลค่าเพิ่มขึ้น จนได้รับความนิยมเป็นที่ต้องการของสังคม การขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐผ้าทอมือสระแก้ว มีแผนงานโครงการที่จะเข้าไปผลักดันเพื่อให้เกิดการพัฒนาผ้าทอมือจังหวัดสระแก้ว มี 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 พัฒนาระบบการจัดการกระบวนการเรียนรู้ โดยพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ด้วยการใช้เทคนิค สื่อ เรียนรู้จากเอกสารหรือปฏิบัติจริง ฐานข้อมูลวิทยากรท้องถิ่นมืออาชีพ ฐานข้อมูลองค์ความรู้ และฐานข้อมูลแหล่งทุน ขั้นตอนที่ 2 บูรณาการเครือข่ายการเรียนรู้ โดยพัฒนาเครือข่ายวิทยากรภูมิปัญญาท้องถิ่น เชื่อมโยงศูนย์เรียนรู้ชุมชน หรือวิทยาลัยชุมชน กศน. หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แสวงหาทุนชุมชน แหล่งเงินทุนปลอดดอกเบี้ย หรือดอกเบี้ยถูก พัฒนาวิทยากรท้องถิ่นเป็นมืออาชีพ สร้างเยาวชนสืบสานภูมิปัญญา ขั้นตอนที่ 3 เพิ่มช่องทางและโอกาสทางการตลาด โดยการประชาสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมช่องทางการตลาด ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook LINE หรือ e-market ร้านค้าประชารัฐสุขใจช็อป ตลาดนัดชุมชน ไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ และตลาดนัดความรู้ด้านพัฒนาทักษะอาชีพ เป็นต้น ผลที่เกิดขึ้น ชุมชนได้กระบวนการคิด คือการนำเส้นใยที่เหลือทิ้งจากระบบการทอในภาคอุตสาหกรรม มาประยุกต์ให้เกิดมูลค่าเพิ่ม เพื่อลดต้นทุนการผลิตของตนเอง เส้นใยที่ได้มาจากคอปกเสื้อ หรือวัสดุเหลือใช้ ได้นำมาชักเป็นเส้นใย และนำไปทอเป็นผ้าขาวม้า ประกอบกับผู้ทอได้สร้างอัตลักษณ์ของตนเอง จนเรียกได้ว่า ชุมชนเปิดโอกาสให้ตนเองได้เรียนรู้ และรักที่จะพัฒนาทักษะ ผสมผสานกับการนำเทคนิคและเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้อยู่อย่างต่อเนื่อง เช่น การพัฒนาสีอัตลักษณ์ของพื้นถิ่น ได้แก่ สีอิฐ สีหิน สีดิน สีทราย การพัฒนาเป็นผ้าขาวม้าหอมนุ่มละมุนมือ ผ้าขาวม้านาโน ป้องกันแบคทีเรียหรือเชื้อรา การพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นสินค้าประณีต ชาวบ้านมีครอบครัวที่อบอุ่น เพราะไม่ต้องจากถิ่นฐานไปทำงานต่างถิ่น มีอาชีพรองรับ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนมีความเข้มแข็ง